นี่ครับผม ชุดแรกครับชุดแรก อันนี้แบบไม่นึ่งครับ เห็นไหมครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหมนะมันจะเปิดแฟลชพอดีมันมืดนะครับผม ดูดอกครับดูดอก อันนี้แบบไม่นึ่งนะครับผม เห็ดนางอันนี้เห็ดภูฐานนะครับผม ดูดอกกำลังจะออก ลองทำดูครับลองทำดูอันนี้ชุดแรกครับ2ก้อนแบบไม่นึ่ง อันนี้ยังไม่ออกครับแต่เชื้อนี่เดินเต็มถุงครับแบบไม่นึ่ง ลองทำดูนะครับผม ส่วนอันนี้ แบบนึ่งครับยังไม่เปิดดอก ดูเชื้อครับ นี่เชื้อ เห็นไหมครับ อันนี้ครึ่งถุงแล้วครับ นี่ครับผม ส่วนอันนี้ เห็ดขอนครับเห็ดขอนดำ นี่ครับ เชื้อเดินในครึ่งถุงแล้วครับผม อันนี้ชุดแรก อันนี้ชุดแรกครับผม นี่ ชุดแรกครับ ก้อนนี้น่าจะเสียนะ ดำครับผม นี่ ผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆครับอันนี้ชุดที่สอง นี่ดูใยเดิน อันนี้ทำได้ อันนี้นึ่งอยู่ได้ประมาณสัก5 วัน นะครับผม ใยกำลังจะเดินครับ ต้องดูก้อนนี้ครับนี่ก้อนนี้ ดูใหญ่ ใหญ่ครับใหญ่เดินดีอยู่ ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่ นี่ครับผม ลองทำดูครับจากฟางข้าวนะครับ อันนี้แบบนึ่งนะครับอันนี้แบบนึ่ง อันนี้แบบนึ่งนะครับผม อันนี้คือแบบนึ่ง ส่วนอันนี้คือไม่นึ่งอันนี้ อายุก้อน วันที่23วันที่3วันนี้20 วันแล้ว20 วันติดดอก อันนี้20 วันยังไม่ให้ดอกเลยครับ แบบนี้ออกดอกเร็วกว่าครับ นี่แบบนี้ออกดอกเร็วกว่า นี่ครับผม อันนี้ยังไม่ออก ทำห่างกันวันเดียวครับ อันนี้เชื้อเดินเต็มก้อนแล้วครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ ไม่ทราบว่าจะเห็นไหม ขาว นี่ครับผม นี่ส่วนอันนี้ซื้อมาครับผม ซื้อมา 100 ก้อน ราคาก้อนละ กี่บาทวะ ก้อนละ 9 บาท นี่ครับ เขาบอกถ้าซื้อ 100 ก้อนเนี่ยก้อนละ 7 บาท แต่ซื้อต่ำกว่า 100 ก้อนเนี่ย ซื้อ 10 ก้อน 20 ก้อนก้อนละ 10 บาทครับผม ดอก เห็นนะครับ นี่ อันนี้เริ่มออกครับผม เริ่มออกแล้ว เริ่มออก นี่ครับ นี่ครับมาส่วนตัวนี้ เอาเชื้อมาต่อเองครับ นี่ครับผม อันนี้เอาเชื้อมาต่อเอง เชื้อเดินเต็มถุงแล้วครับผม อันนี้เดี๋ยวเราจะไป หยอดใส่กันครับ บางอันก็ติด บางอันก็ไม่ติดอันเนี้ยไม่ติดนะ อันเนี้ยเสีย นี่ครับ นี่ อันนี้ก็เสีย มีติดใช่ไหมเสียบ้างติดบ้างครับ มันก็ค้าๆกันไปเนาะ มือใหม่หัดทำครับ นี่ อันเนี้ยเสีย ครับผม มาลองต่อใส่ไม้ก็มีครับแต่ไม่รู้ไม้ก็น่าจะเสียเหมือนกันนะ เพราะมันเป็นราเนี่ย ราขึ้นนะเนี่ย กล้องอาจจะไม่โฟกัสเท่าไหร่นะจะงงๆหน่อย นี่ครับ มันก็เริ่มเดินแล้วเนี่ย มันเสียครับ อันนี้ต่อจากไม้ ส่วนอันนี้เป็นดางเงะ เชื้อเริ่มเดินแล้ว มิลกี้ก็มีครับกำลังบ่มเชื้ออยู่มิลกี้ครับนี่ กำลังบ่มเชื้อ นี่ครับผม ทำเองครับโรงเรือนทำเองโรงเรือนเล็กๆครับลองทำเห็ดดูก่อนครับลองทำก่อนครับ ครับ สอบถามได้นะครับ ทำไม่ยากครับทำไม่ยาก อันนี้ผมนึ่งผมก็ใช้ถัง200 ลิตร นึ่งทีก็จะได้50 กว่าก้อนนะครับ ทำแบบนี้ก็ได้แต่แบบนี้จะใช้หัวเชื้อเยอะหน่อย เนี่ยครับ เนี่ย ซื้อถ้าสั่งซื้อหัวเชื้อตาม จาก Shopee หรือ Lazada เนี่ยขวดหนึ่งก็จะทำได้ประมาณสัก อย่างเงี้ยถุงแบบเนี้ย ได้ประมาณสัก2 หรือ 3 ถุง ครับผมนี่ถ่ายให้ดูครับ ฝาก กดติดตามให้เพจผมด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ถ้ามีประโยชน์ก็ขอ กดไลค์กดหัวใจด้วยนะครับ มือใหม่หัดทำครับ วันนี้ ไปก่อนนะครับ